แล้ว
ได้100 บาท
ไหนเนี่ยคุณบูมอ้วนอ่ะ
ยิน
บูมเชิญมาดิ
ขอเชิญให้เชิญยังไงแม่อยู่ไหน
เอาโทรศัพท์มาดิ
มันไม่เข้าอ่ะ นี่ไม่มีเลย
ก็นี่ไงท่านช็อกโก้เนี่ย
โชโก้คือใคร
ก็คือปี้นั่นแหละ สวัสดีกะหรี่โบง
โชโก้
กดแด้
เอาของใครมา เอาของใครมาเนี่ย
เอาพี่ฮันนี่ไง
ฮันนี่ เขียนคนนี้เหรอ ขอขโมยรถขับรถเขา เปิดเพลง มาพี่นี่ ต่อ นักเลง ชกดาบเลย พอวัน7ถึงคิว7คิวไอ้ ชอบกอดแฟนหัวนะ
ขังบูมเลย ขังบูม
โอ้ย
ขังบูม
เอาแล้ว ไม่ถึงไปไหน เฮ้ยมึงถามดิ ทางนี้นะไกลๆเลย
ไปดูเขา บูมมาแล้ว
ทางนี้กว่า ให้ถึงไปทางไหน
เฮ้ยมันไม่ทำแบบนี้เนี่ยเข้าใจไหม ไม่ทำ ไม่เคยทำแบบนี้ เป็นเพื่อน
ข้างบน ไปเว้ย เอ้ยเสือกไหมขอเสือกขอเสือก ได้ระเบิด
ได้ปืนแล้ว
โดนแน่ จะไปโดนข้างหลัง
เฮ้ยคน
ยิงมันเลย ห้ามตายนะห้ามตายนะ นายนายนาย คนไหนคนไหนไม่เห็นเลย ขอยิงเลย ขอปืนขอปืนอีกละอีกละคนนี้ละ คนไหนคนไหน เฮ้ยฉันยิงดิ ปืนหมด แม่ช่วยด้วยปืนหมดแล้ว ช่วยด้วยหมดปืนหมด โอเค
บูมาเอาปืนนี่ดิ
ปืนใหม่
มาหาพี่ตรงนี้เร็ว
ทางไหนทางไหน
ตรงเนี้ย
ไม่เห็นเลย เชเข้าไปหายิงก่อน มี่ไปอยู่ถังกระถางสีแดงดิ
ไม่บูมอาจจะไปเอายาไหมถ้าจะไปเอายาไปเอายาตรงถังแดง
ไม่ได้อะ บอกว่าแล้วไม่โดนหรอก ไปขโมยของใครมาเนี่ย ว่าทัน
สองพวงอีกแล้ว
ปัญญาไว้ก่อน ปัญญาละ ยังเจอปืน พอละ แต่ใครคนมาเอารถ ยิงมาเลย <laughs> ไปยิงกระถางสีแดงกว่าจะถ่ายรูปให้
ไม่เห็นเลย
ทางนี้ไงทางนี้ไงทางขวาทางขวา โดน ทางนี้ดูไหม
บูมก็เดินไปดิ
ไม่เอาไม่ชอบตาย
อ่ะโอเคพี่ไม่แกล้งอ่ะเร็วๆไป
ยิงไง ยังไม่ได้ยิงเลยตาบอดเหรอ ยื้อเอาคืนละ
ก็ยิงดิ
คนไหนนะคนนี้ไง ได้แล้ว กูได้เว้ย ได้การแสดง โคตรระเบิด ROV โอ้ ฮอลตี ดิดา ฮอลจีไวดิดา ฮอลจีไวดิดา
ทุกหลังใส่จะบานเวลา คนมีตา โอ้ยเล
แต่
ตอนนี้พี่ยัง
เม่
กับ
เม่เม่
โอย สู้ใจกันเพื่อเจ้าใจที่ รอใจ
ทางไหนวะ
บอกอยากมี ไหนก็ใส่เสียหู ให้คนนั้น
หมดได้ละ เอ้ยไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องของมี่ไง เก็บให้เยอะ แล้วยังได้กระถังแดง เอา ให้กูยิงให้ มาวะอุ้ยรำคาญ
ไปเลย
เฮ้ยจะรถตุ๊กตุ๊กละ ไปยิงใคร ทุกคนจะรถตุ๊กตุ๊กแล้ว รถ ช่วยด้วยเม ตาบอดเหรอ กูยิงมั่งดิ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้กว่า จะได้ยิงคนได้ไหมเนี่ย ทางนี้ ผมมันยังไม่ได้ยิงเลย ขอยิงให้มันถึงปามก่อน ไม่ได้ ยักฆ่ามัน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้ว ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ปล่อยไม่ใช่ เฮ้ยจะหมดแล้ว ตาบอดแม่งเนี่ย <laughs> ไปแล้วได้ เก็บทั้งหมดเลย
บูฆ่าได้กี่คนแล้ว
ยังไม่ได้ยิงหมดเลย ยังไม่ได้ฆ่าหมดเลยอ่ะ ไม่มีฆ่าคนเดียว ฉันไม่ได้ฆ่าได้เลย ฉันฆ่าไม่ได้
โอ้
ยิงได้โดน
มึงฆ่าได้กี่คนแล้วดูข้างบนดิ
ไม่เห็นเลยไม่ได้ยิง
เนี่ย
โบมอยู่ตรงเนี้ย
บูมอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ได้ยิง ไม่ได้ยิง ฉันไม่ได้ยิงเลยไม่คนยิงคนเดียว ฉันจะเบารถยิงคนตาย ให้มีไปอยู่กระถางสีแดงเลยไหมเจอแล้วเนี่ย ไปคนเดียวอะเฮ้ยรำคาญเรื่อง ของมีมัน ก็ทางนี้นะเขาต้อง เลือกทางนี้นะเนี่ยเจอกันนี้แล้วเจอนี้แล้วเจอนี้แล้ว เห็นไหมทุกคนดูนี่สิเห็นแล้ว โอ้โห ห้ามโดนตายนะ ไม่ได้เลย โอเคถึงแล้ว แกล้งมีละ ไหนคนนี้
ตาย
ระวังมีตายนะ ฉันรำคาญมียิงคน เดียวเนี่ย เฮ้ยมาละมาละมาละ ถึงว่า
ส่งหลังใส่จะบานในนา ลางแม่ ขอเทเป็นละปุยลี ตอนนี้ ไป
ไอ้บอโดนไม่โดน ตาบอดเหรอเนี่ย ฉันไม่ให้การยิงนะ อย่ามาใกล้ๆ หนีกว่า หนีเว้ย ของเขา
วัวมาของขวางไหม
โอ้ยิงมาเลย ฉันรำคาญมาก เรื่องมากจะยิงไงก็ไม่ได้ ห้ามยิงห้ามยิง ไม่ได้ ฉันจะลงโทษไปเลย
วัวคนเล่นเกม เปล่า
ไม่ คันบี้ยิงรถบุคันสีแดงไง ไม่อยากช่วยหรอกนี่ น่ารักหนี
แล้วแต่
โมโหมาก แกล้ง
เนี่ย
โจรมาเลย
ไม่ร้อนอ่ะ
ร้อนมาก หือสมน้ำหน้ามันลงแล้วนี่ โดนลง ไป ลบแล้ว น้ำมาแล้ว ทุกคนอาจจะเอาไปลง YouTube ด้วยนะ เดี๋ยวยิงชนให้ชนให้ สมน้ำหน้าละบอ